ผมอยากให้ทุกคนกลับมา remind ตัวเองว่า เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการออกจาก comfort zone นะครับ การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ถ้าใครจำกราฟที่ผมเปิดให้ดูได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ แค่เราดีขึ้นแค่วันละ 1% นะครับ 1% จาก 1 เนี่ยมันจะกลายเป็น 0.1.01 นะครับ แล้วเราคูณอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรเราทำงานดีขึ้นกว่าเมื่อวานแค่ 1% เป็นเวลา 365 วันนะครับ ยกกำลังไป มันจะกลายเป็นเลข 37.7 ครับ แปลว่าธุรกิจเราเติบโตขึ้น 37 เท่า แต่ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจแล้วเราแย่ลงทุกวันวันละ 1% เป็นเวลา 365 วันนะครับ จะกลายเป็นตัวเลข 0.026 คือมันไม่ถึง 1 อ่ะ ไม่เต็มบาทอ่ะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเท่านี้เราแค่ปรับเปลี่ยนตัวเราเองอ่ะให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานแค่ 1% นะครับ ไหนใครรู้สึกว่าเฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วเราทำตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ในทุกๆวัน เราทำงานเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน เราเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ พิมพ์ I เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ทำเลย วันนี้ก็ยังมีโอกาสนะ ถ้าวันนี้เราตื่นเช้ามาเท้าเรายังติดดินเนี่ยนะครับ เรายังสามารถนะครับ ปรับเปลี่ยนตัวเราเองได้ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ ผมรับรองว่าระยะเวลาปี 2 ปีเราก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมีสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะขยายศักยภาพของตัวเราเองให้เก่งขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันดีมากไอ้สูตรอันเนี้ยและกราฟอันนี้นะครับงั้นถ้าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับแจ๋วกว่านี้ได้เหมือนที่พี่หนึ่งชอบพูดนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้ได้นะครับ เก่งขึ้นกว่านี้ได้นะครับ เพราะเราเชื่อมั่นในอนาคตนะครับ มากกว่านะครับชีวิตที่ผ่านมาในอดีต แสดงว่านะครับชีวิตเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเค วันนี้เราจะพูดถึงอันนึงก็คือเรื่องราวของการ recruit เรื่องราวของการ recruit แหมเฉลยตัวเลขเวลานะ เวลาที่เรา recruit คนใหม่เชื่อไหมครับว่า สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคืออะไร มันมี3อย่างครับ ก็คือคำพูดนะครับ น้ำเสียงแล้วก็ท่าทาง 3 อันนี้มีผลต่อ มันเป็นการสื่อสารนะครับ กับคนนะครับ สังเกตง่ายผมว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าเราฟังการหาเสียงเลือกตั้งของทุกพรรคนะครับของทุกพรรคโดยเฉพาะแคนดิเดตนายกนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าอย่างหนึ่งเลย เราจะเห็นอะไรบางอย่างครับนะครับ เราเห็นสีหน้าท่าทางของคนไหมนะครับ เราได้ยินน้ำเสียงไหม หรือเราได้ยิน wording นะครับ จริงๆแล้วทุกพรรคเนี่ยก็อาจจะพูด wording ที่เหมือนกัน แต่เราเคยสังเกตไหมว่าทำไมเราเชื่อมั่นหรือเราชอบนะครับ การสื่อสารของคนแค่บางคนนะครับ ที่อาจจะมีน้ำเสียงหรือท่าทางที่เราชอบนะครับ ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆนะที่เราจะเอามาใช้ ก็บอกเวลาที่เราสื่อสารกับคนนะครับ น้ำเสียงwording เนี่ยหรือคำพูดเนี่ยมีผลแค่ 7% เท่านั้นนะครับ 7% นะครับ ของคำพูด แต่น้ำเสียงมีผลถึง 38% ครับ ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงนุ่มๆ หรือน้ำเสียงที่มันคึกคักขึ้นมา 38% ครับ กับ อีกอันนึงก็คือเรื่องราวของท่าทางถ้าวันนี้เราคุยกับคนนะครับอาจจะเปิดกล้องคุยซูมท่าทางที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะครับร่างกายรอยยิ้มนะครับที่เกิดขึ้นบนหน้าสีหน้าเราที่คุยกับคนมีผลถึง 55% ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราสามารถที่จะมีน้ำเสียงที่ตื่นเต้นนะครับท่าทางที่ตื่นเต้นได้ นะครับมันจะมีผลต่อการ present การนำเสนอธุรกิจมหาศาลครับ ทำไมผมถึงพูดตรงนี้เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีความเชื่อมั่นในธุรกิจนี้อย่างจริงจังนะครับ เชื่อไหมว่า หลายๆคนถ้าฟังเนี่ย นะครับพรรคที่ได้เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับผมมั่นใจอย่างหนึ่งเลยว่า ผมว่าน้ำเสียงนะครับแล้วก็ท่าทางเขาสอดคล้องกันคือในความคิดเขาเขามีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าเขากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเช่นเดียวกันถ้าวันนี้เราทำธุรกิจ เรารู้สึกว่าธุรกิจนี้มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองอะนะครับเราจะพูดน้ำเสียงที่มันแตกต่างกันนะครับ กับ ถ้าวันนี้เราไม่เชื่อมั่นในธุรกิจน้ำเสียงที่เราพูดออกไปท่าทางที่เราพูดออกไปมันก็จะไม่มีความเชื่อมั่นครับนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาตอกย้ำเรื่องของความเชื่อจริงๆจังๆแล้วกันว่าวันนี้ในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ การทำอย่างอื่นเอาง่ายๆสมมุติว่าในที่นี้ใครทำงานประจำบ้างครับ พิมพ์ไอเข้ามานิดนึงนะครับ วันนี้เราลองดูอ่ะคนที่ทำงานประจำสิ่งที่สังเกตเลยว่า อันที่หนึ่งเลยคือเราต้องตอกบัตร 8 โมงเช้าเลิกงาน 5 โมงเย็นเราต้องทำอย่างเงี้ยไปอีก40ปีจริงไหม นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันที่สองคือเงินเดือนถามว่าขึ้นปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นะครับเราเคยเห็นหลายๆคนไหมครับทำงานเดือนชนเดือนนะครับเดือนชนเดือนทำงานยังไม่ให้ทั้งสิ้นเดือนเลยเงินเดือนหมดแล้วนะครับ อันที่สามสิ่งที่เราจะเห็นเลย นะครับการเมืองในองค์กรวันนี้เราอาจจะมีหัวหน้าที่ไม่ชอบหน้าเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือบางคนก็อาจจะโชคดีที่ อยู่ในสภาพแวดล้อมของการทำงานในองค์กรที่ดีอาจจะมีหัวหน้าที่น่ารักก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีลูกน้องที่น่ารักถือว่าโชคดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่หลายๆครั้งนะครับผมก็มีลูกค้ามี prospect ที่เคยคุยกันเขาก็เจอการเมืองในองค์กรเฮ้ยหัวหน้าพี่เป็นยังไงบ้างหัวหน้าน้องเป็นยังไงบ้าง นะครับเพื่อนร่วมงานเป็นไงบ้างลูกน้องเป็นไงบ้างหลายๆคนก็ไม่ได้ happy นะครับเพราะฉะนั้นการเมืองในองค์กรมีทุกที่นะครับ คนทำงานประจำบางครั้งเบื่อก็ลาออกไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งเริ่มมีภาระครับผ่อนบ้านผ่อนรถจริงไหมครับมีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลบางคนมีลูก บางครั้งมีค่าใช้จ่ายเบื่องานสุดๆแต่ลาออกไม่ได้ นะครับเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายประจำจริงไหมครับ หรือว่าความเสี่ยงในการตกงานนะครับทุกวันนี้บริษัทหลายๆที่ก็มีการยุบแผนกหรือบางครั้งนายที่เรารักลาออก นะครับ นายไปก่อนแล้วนะครับก็บางครั้งความเสี่ยงเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเกษียณก็อาจจะต้องมีเงินเก็บแต่ถ้าบางคนไม่ได้ลงทุนไม่ได้สร้างทรัพย์สินเลย นะครับวันที่เขาเกษียณก็ความเสี่ยงมหาศาลนะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นฟรีแลนซ์ล่ะ นะครับใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมเรื่องฟรีแลนซ์นะครับมีงานเท่ากับมีเงินจริงไหมครับ มีงานเข้ามาเมื่อไหร่ก็สามารถ รับจ็อบทำงานก็มีรายได้เกิดขึ้นได้แต่เจ็บป่วยไม่ได้เมื่อไหร่ก็ที่เจ็บป่วยนะครับนอนพักอยู่บ้านรายได้อาจจะขาดได้นะครับ อันที่3ก็คือทำงานเยอะ นะครับก็ต้องใช้แรงกายซึ่งมันก็จะแลกมากับสุขภาพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนกลุ่มนี้จะไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะครับไม่มี provident fund ไม่มีอาจจะต้องซื้อประกันอะไรของตัวเองนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือคนกลุ่มนี้อาจจะเคยชินกับการเอาแรงแลกทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเองครับนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์ งั้นเจ้าของธุรกิจล่ะทุกวันนี้ เจ้าของธุรกิจก็คืออันนี้หนึ่งนะครับลงทุนด้วยเงินของเขาเองนะครับซึ่งก็ต้องมีทำเลมีค่าเช่านะครับถ้าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจที่มันเป็นออนไลน์ อย่างเมื่อก่อนคุณนิพันธ์ก็พูดถึงเรื่องของ ร้านกาแฟ นะครับลงทุนเองลงทุนเยอะด้วยนะครับก็ต้องมีเรื่องของทำเลเรื่องของค่าเช่านะครับอันที่สองคือเราเป็นนายตัวเอง แปลว่าอะไรครับสมมติถ้าวันนี้เราเปิดร้านเรามีค่าเช่าเรามีค่า fixed cost ต่างๆค่าลูกน้องค่าของนะครับค่าสต็อกสินค้าเราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านั้นไปก่อนนะครับจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องก่อนน่ะ สุดท้ายถ้าเหลือถึงจะเป็นรายรับเรานะครับ อันนี้คือ small business อย่างแท้จริง นะครับ แล้วก็ต้นทุนสินค้าค่าจ้างพนักงานแล้วที่สำคัญก็คือคู่แข่งที่มากขึ้นในทุกวันนี้นะครับนี่คือธรรมชาติแล้วกันนะของคนแต่ละกลุ่มนะครับทีนี้ คำถามก็คือแล้วจุดแข็งของธุรกิจ Nu Skin เนี่ยมันแข็งกว่า นะครับไอ้3กลุ่มนี้ยังไงนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือธุรกิจเรามีความเสี่ยงต่ำมากๆนะครับเดี๋ยวจะขยายความให้ฟังข้อที่2คือ ศักยภาพในการทำเงินมหาศาลครับนะครับ อันที่3ก็คือค่าใช้จ่ายที่ต่ำ นะครับข้อที่4ก็คือคนเนี่ยมีอิสระในการทำงานข้อที่5เรามีโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะครับนี่คือ5ข้อที่ เป็นจุดแข็งของธุรกิจ Nu Skin นะครับ ซึ่ง ผมมั่นใจเลยว่าไอ้5จุดแข็งเนี้ยถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้วเราไป present มันจะทำให้เรา คือเรามีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม มันเหมือนวันนี้เรากำลังหาเสียง นะครับเรากำลังหาเสียงเราจะ convince นะครับให้คนเนี่ย นะครับมาเลือกเรา นะครับเลือกพรรคเราเลือกเราเป็นนายกรัฐมนตรี concept เดียวกันนะครับมันคือการขายนี่แหละนะครับแต่บางครั้งหลายๆคนทำไมขายแล้วน้ำเสียงมันฟังดู โหเชื่อมั่นในตัวเขามากๆมีอุดมการณ์นะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อในสิ่งที่เขาทำ งั้นเราก็ต้องกลับมาถามตัวเลยว่าเรามีความเชื่อใน5ข้อนี้ไหมจริงๆถ้าเรามีความเชื่อใน5ข้อนี้ผมมั่นใจว่าเราสามารถ recruit ได้ทุกคน เพราะที่สำคัญก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความมั่นใจใน5ข้อนี้นะครับณวันที่เราอาจจะยังไม่ได้มีรายได้เยอะนะครับ แสดงว่าเรา recruit ตัวเราเองได้ละ คนหนึ่งคน นะครับที่จะต้องถูก recruit นะครับให้ขาดให้ได้ก็คือตัวเราเอง เพราะถ้าเรา recruit ตัวเราเองไม่ได้ เรายังมีความเชื่อมั่งไม่เชื่อบ้างเวลาเรา recruit คนแววตาที่เรา present นะครับมันก็ส่งผลต่อคนอื่นนะครับ มันก็ส่งผลต่อ prospect ที่เราไปคุยด้วยมันก็ส่งผลต่อ คนที่เรา นะครับกำลังจะปิดการขาย น้ำเสียงเราแววตาเราท่าทางเรารอยยิ้มเรามันสอดคล้องกันไหมกับสิ่งที่เรา present นะครับถ้ามันสอดคล้องกันรับรองว่าเรา convince เขาได้นะครับอันที่หนึ่งเลยความเสี่ยงต่ำ นะครับ ในการทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับเชื่อไหมว่าอันที่หนึ่งเลยเขาจะต้องมี location ที่ดีครับนะครับเปิดร้านกาแฟถ้าไปเปิดอยู่ท้ายซอยคนไม่เห็นนะครับมันก็สู้แหล่งที่มันคนเยอะๆไม่ได้จริงไหมครับข้อที่2คู่แข่งเยอะขึ้นบางคนเปิดธุรกิจดีสักพักก็มีเปิดคู่แข่งตามมาเอาง่ายเลยนะอย่างธุรกิจอย่าง 7-Eleven นะครับเขาจะมีการจับสถิติตัวเลขนะครับสมมติว่าหนึ่งเราซื้อแฟรนไชส์อยู่ นะครับหน้าปากซอยแต่ปรากฏว่าเขาจับสถิติจับตัวเลขแล้วอ๋อเนี่ยใช่ไหมมันจะมีการ track ตลอดเวลาว่าเนี่ย คนยืนต่อคิวกันเยอะขึ้นเขาจะเริ่มมีสาขามาเปิดเพิ่มมากขึ้นซอยโรงเรียนลูกผมเนี่ยมีเซเว่นอยู่3สาขานะครับ3สาขาหน้าโรงเรียนเพิ่งมาเปิด1สาขากลางซอย1สาขาหน้าปากซอยอีก1สาขาเพราะว่าก็หมู่บ้านมันเยอะนะครับคนก็ยืนต่อคิวกันเพราะฉะนั้นก็แบ่งย่อกันไป นะครับอันที่3คือเรื่องของเงินลงทุนข้อที่4เรื่องของสต็อกสินค้าเราไม่ต้องทำเลยจริงไหมในการทำธุรกิจ Nu Skin จินตนาการง่ายถ้าวันนี้เราทำธุรกิจเราต้องสต็อกเองอะนะครับต้องลงทุนด้วยเงินเราเองต้องหา location เองทำออฟฟิศเองโหแค่นี้ปวดหัวมหาศาลต้องจ้างพนักงานนะครับหรือบางครั้งอาจจะเจอความเสี่ยงเรื่องของภัยธรรมชาติ นะครับอย่างตอน น้ำท่วมกรุงเทพไม่รู้ใครจำได้บ้างนะครับก็น่าจะหลายปีที่แล้วนะครับน่าจะเกือบ10ปีแล้วนะครับหลายๆธุรกิจ ก็เจ๊งไปเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้ธุรกิจเราความเสี่ยงต่ำมากๆ เอาง่ายโบชัวร์เลยยังไม่ต้องทำเองเลยนะครับถ้าใครเข้าไปดูในคลังรูปภาพของ Nu Skin นะครับ โห ลิงก์รูปภาพคลังรูปภาพของ Nu Skin นะผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะ มันมีรูปภาพสวยๆสินค้าต่างๆคลิปที่บริษัททำไว้ให้ มันเป็น resource ที่ผมอยากจะบอกว่าแค่เราไปเสียเวลาจ้างคนทำอ่ะ อันนั้นน่ะหมดเป็นล้านแล้วนะครับแต่วันนี้ Nu Skin provide ให้เราได้หมด โปรโมชั่นต่างๆนะครับการคิดค้นวิจัยสินค้าเราไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยอ่ะแต่วันนี้ Nu Skin ทำให้เราหมดเราเห็นสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเองที่มันจะเป็นจุดแข็งที่เราจะไปบอกให้กับคนอื่นนะครับวันก่อนผมก็คุยกับ พอดีคุณออมก็เจอคุณแม่คนหนึ่งที่เขาบอกเขาอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้คุยกันเขาบอกเขาก็มีความคิดว่าอยากทำธุรกิจอยากสร้างแบรนด์เพราะสินค้าออร์แกนิกให้กับลูกผมก็บอกเฮ้ยทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยใช้เงินเยอะ นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าด้วยนะครับความเสี่ยงเยอะจริงๆนะครับแต่วันนี้ทำธุรกิจไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ ข้อที่2ครับ ศักยภาพในการทำเงินมหาศาลนะครับนี่คือแผนรายได้โดยเฉลี่ยงั้นถ้าเราเข้าใจกลไกของการทำธุรกิจ Nu Skin เนี่ยมันคือการขยายทีมครับ นะครับบางคนบอกวันนี้ฉันเริ่มมีแค่คนเดียว ใช่ไหมถ้าเรามีความเชื่อ จาก1คนมันก็กลายมาเป็น10คนได้มันเหมือนพรรคการเมืองใหม่ๆที่ตั้งขึ้นมานะครับ ก็ ผมไม่ได้อยากเลือกอิงแล้วกันเอา พอความคิดอย่างนี้แล้วกันคนหนึ่งคนที่เปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากไอเดียของตัวเราเองหนึ่งคนเอาง่ายอย่างคุณแจ็คหม่าแล้วกันนะครับคุณแจ็คหม่าสร้างธุรกิจอย่างอาลีบาบาเติบโตมาขนาดนี้ วันที่เขาเปิดธุรกิจนะครับแล้วเขาหาเพื่อนมาร่วมอุดมการณ์เขา present ให้คนที่นะครับเพื่อนเขารู้จักว่าธุรกิจเนี้ย เขาอยากหาคนที่มา ร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันนะครับมาหุ้นด้วยกันมาทำธุรกิจด้วยกันน่ะเชื่อไหมว่าเขาคุยกับคนหลายสิบคน นะครับ คนส่วนใหญ่ก็ตอบปฏิเสธ แต่มันมีแค่คนกลุ่มหนึ่งที่เอากับเขาด้วย แล้วก็ทำมาด้วยกันแล้วก็ขยายมาด้วยกัน เช่นเดียวกันครับธุรกิจนี้ต่อให้วันนี้เราเริ่มต้นด้วยตัวเราเองคนเดียวผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราไม่หยุดที่เราจะรีคูดมันจะเริ่มมีคนที่มองเห็นภาพเดียวกับเรา นะครับอยากทำธุรกิจกับเรานะครับแล้วก็ ธุรกิจเราก็จะเติบโตองค์กรเราก็จะเติบโตไปด้วยกันได้นะครับขอให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับซึ่งถามว่าธุรกิจนี้ทำเงินมหาศาลไหมอันนี้คือภาพโรงรถของพี่หนึ่งบ้านพี่หนึ่งพี่จี นะครับพี่หนึ่งพี่จีทำเงินมาเกือบ20 ล้านเหรียญแล้วอะเพราะยังไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัยว่าธุรกิจนี้ทำเงินได้ไหมนะครับมันมีคนทำเงินได้เยอะแยะมากมายนะครับคุณเรนโฮคุณแองเจล่านะครับ ก็ เคยทำธุรกิจประกันนะครับแล้วก็ทำธุรกิจ training แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆใน Southeast Asia เป็น 20 ล้านเหรียญคู่แรกนะครับของ Southeast Asia ลงใน CNN เลยนะครับลงใน CNN ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีนะครับที่สร้างธุรกิจโดยที่ไม่ต้องมีพนักงาน แม้แต่เพียงคนเดียว งั้นเจ๋งไหมธุรกิจเครือข่ายที่มีคนทำเงินได้มหาศาลแบบนี้นะครับ หรือ upline ของพวกเราทุกคนนะครับ อย่างคุณเนธานริกส์นะครับ ซึ่งท่านก็ เนี่ยก็ทำธุรกิจจนเติบโตในหลายสิบประเทศ มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับ ก็วันนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าธุรกิจก็ยังคงเติบโตในทั่วโลกนะครับ ครอบครัวท่านก็ยังคงทำเงินมหาศาลอยู่จากธุรกิจนี้ นะครับงั้นถามว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจนี้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นจริงๆว่าธุรกิจนี้สามารถทำเงินได้มหาศาลนะครับ ไม่ว่า ธุรกิจจะเป็นยังไงนะครับณวันนี้ถ้าเรายังมีความเชื่อว่าในอนาคตเราจะสามารถสร้างองค์กรให้เติบโตได้ ผมมั่นใจนะครับ คุณเนตันเนี่ยเคยพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณไอรีนวิลเลียมนะครับ คุณไอรีนวิลเลียม นะครับ ก็เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็น BR นะครับ แล้วจนถึงเป็นSBP Senior Brand Partner เนี่ยทำอย่างเงี้ยอยู่เป็น10กว่าปีนะครับ คือเป็น X จนถึง Lapis คือมี BR นะครับ แล้วก็มี BR ติดตัว2คนนะครับ ไปไปกลับๆอย่างเงี้ย10กว่าปีนะครับ จนตอนนี้เธอก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างองค์กรที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นทีม elite ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อคุณแอชลีย์นะครับ ปัจจุบันก็เกือบๆ5ล้านเหรียญละ คุณแอชลีย์ก็เป็นลูกสาวที่แบบพูดไม่เก่งนะครับ แล้วไม่เคยทำธุรกิจนี้ แล้วก็ไม่อยากทำด้วย เห็นคุณแม่ทำแต่ก็ไม่อยากทำ แต่ในยุคของโซเชียลเขาก็ลุกขึ้นมาทำ แล้วก็เป็นทีม elite มา4ปีแล้วนะกำลังจะแตะ5ล้านเหรียญสหรัฐ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่หยุด recruit นะ มั่นใจเลยว่านะครับ เราจะมีคนที่ร่วมอุดมการณ์ไปกับเราแน่นอนนะครับ แล้วก็รายได้มหาศาลมันจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้นะครับ ข้อที่3ครับ low operating cost ค่าใช้จ่ายต่ำมาก เราไม่ต้องมีค่าเช่านะ ไม่ต้องมีเงินเดือน นะครับ ไม่ต้องมีเงินเดือนให้กับพนักงาน นะครับ ไม่ต้องจ้างบัญชี ไม่ต้องมีสต็อก ไม่ต้องมานั่งจัดการขนส่งสินค้าเอง ไม่ต้องทำ marketing อะไรเลย บริษัทจะทำให้หมด หน้าที่เราคือคุยกับคน นะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเอง ถ้าวันนี้เราอยากสร้างแบรนด์ เอาง่ายๆ คอลลาเจนนะครับ เราต้องจ้างคนวิจัยสินค้า ต้องหาโรงงานผลิตนะครับ ต้องทำ packaging ต้องมีสต็อก ต้องหาที่จัดส่งสินค้า ต้องหาช่องทางการจัดจำหน่าย ต้องมีบัญชีคอยตรวจสอบ ต้องทำ marketing ต้องจ้างพรีเซนเตอร์ หาอินฟลูเอนเซอร์ โห นี่ผมนับไป10อย่างแล้วนะ แต่วันนี้ทำ Nu Skin เราทำแค่อย่างเดียวคือ เราโปรโมทและคุยกับคน จริงไหมครับ ไม่ต้องมีค่าเช่าอะไรเลย เนี่ย นั่งทำประชุม นั่ง มีออฟฟิศสวยๆ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเลยสักบาทเดียว เราเห็นคุณค่ากับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเห็นแล้วเราพูดกับมันเต็มที่ บางครั้ง นะครับเชื่อไหมว่าทำไมหลายๆคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายที่ ไม่ค่อยมีความเป็น professional อ่ะโดยเฉพาะเครือข่ายในประเทศไทยอ่ะ เวลาเขามาเจอ Nu Skin ทำไมเขาถึงรู้สึก appreciate กับบริษัทนี้มากๆเพราะ Nu Skin ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเขา เปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆในอดีตที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน นะครับอย่างที่คุณโป้งเคยเล่าให้ฟัง คอมพิวเตอร์นะครับที่ run คอมมิชชั่นเดินเตะปลั๊กหลุดคอมมิชชั่นออกช้าอย่างเงี้ย Nu Skin ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ใน 20 กว่าปีที่ผมทำธุรกิจ Nu Skin มา Nu Skin จ่ายคอมมิชชั่นตรงเวลาเป๊ะนะครับทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับข้อที่4ครับมีอิสระในการทำงานนะครับ ถามว่าอิสระจะเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าวันนี้เราเปิดร้านโชห่วยสมัยก่อนเนี่ยนะครับอากงอาม่าผมนะครับก็มาประเทศไทยนะแล้วก็เปิดร้านโชห่วยอยู่ที่ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นร้านโชห่วย ปิดอยู่แค่ วันเดียวคือ วันตรุษจีนนะครับปีหนึ่ง365วันปิดแค่วันเดียวเพราะทุกครั้งที่ปิดร้านนะครับก็ รายได้หายนะครับ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้นะครับถ้าเราทำธุรกิจเราสามารถมีอิสระ นะครับเราสามารถประชุมซูมที่ไหนก็ได้ นะครับ เมื่อวานนี้ 3-4 ทุ่มยังประชุมกันกับผู้นำก็ยังสามารถประชุมกันได้นะครับด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับสามารถขยายธุรกิจในต่างประเทศได้สมัยก่อนผมไปทำตลาดที่อินโดนีเซียนะครับปี 2005 ผมต้องบินไป แล้วก็ นะครับตอนนั้นเพิ่งแต่งงานด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีลูกก็บินไปแล้วก็ต้องอยู่ที่อินโดเนี่ย2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ทำประชุมนะครับจ่ายค่าเครื่องบินเอง นะครับทำจ่ายค่าที่พักเองทริปหนึ่งเนี่ยผมหมด ประมาณ 6-7 หมื่นบาทนะครับ ค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางทุกอย่างที่นู่น แต่วันนี้เราสามารถจะมีซูมทำประชุมกับใครก็ได้ประเทศไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีอิสระนะครับ ข้อที่5ครับผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด มีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง นะครับ ผมจินตนาการไม่ออกถ้าวันนี้ผมยังทำงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างอยู่ทำงานงกๆ 8 โมงเช้าเลิกงาน 5 โมงเย็นเจอแต่โฟร์แมนเจอแต่หัวหน้าโลกผมคงแคบมากอะนะครับคงไม่ได้มีโอกาสไปสัมมนาในต่างประเทศ แต่ผมได้รู้จักการพัฒนาตัวเองได้รู้จักคำว่าการตั้งเป้าหมาย ได้รู้จักการ training นะครับได้รู้จัก การพัฒนา soft skill นะครับ soft skill คือทักษะด้านอื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่เราเรียนมาจากวิศวะอย่างเดียวผมมีโอกาสไป training สัมมนาที่สิงคโปร์นะครับกับคุณแอนโทนีโรบินส์นะครับซึ่งคุณแอนโทนีเนี่ยก็ โหจัดครั้งหนึ่งเนี่ยคนเป็นหมื่นนะครับค่า coaching ของเขาตัวต่อตัวเนี่ยครั้งหนึ่งคือเป็นล้านเหรียญนะครับเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเป็นโค้ชเบอร์หนึ่งของโลก ซึ่ง เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปถ้าเราทำงานประจำเป็นบริษัทรับเหมาผมคงไม่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือของเขาเลยด้วยซ้ำไม่คงไม่ได้มีโอกาสรู้จักเขาหรือได้มีโอกาสประชุมกับทีม elite นะครับใน Southeast Asia และทั่วโลกนะครับคนข้างๆที่ผมยืนอยู่ด้วยเนี่ยก็คือคุณเรนโฮนะครับ เป็นคนที่20ล้านเหรียญคนแรกของ Southeast Asia ก็นั่งคุยกัน นะครับทุกวันนี้เขาก็ยัง recruit คนยังทำงานอย่างเต็มที่เลยนะ เขาก็บอกว่าเขาทำธุรกิจ Nu Skin ประสบความสำเร็จมากๆเดือนหนึ่งได้ หลายล้านน่ะเป็น เดือนที่ peak ที่สุดที่เขาเคยได้เดือนหนึ่งเขาได้มาประมาณล้านกว่าเหรียญน่ะใน1เดือนนะครับ เขาสามารถจะเกษียณนอนอยู่บ้านกระดิกเท้าไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้จากคนเหล่านี้คือต่อให้เราประสบความสำเร็จแค่ไหน สิ่งที่สำคัญก็คือยังคงต้องทำงานครับ นะครับเขาก็ยังคงลุกขึ้นมาทำงานเขาบอกชีวิตเขาไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้บ้ารถ ไม่ได้ชอบแต่งรถซิ่ง นะครับเขาไม่ได้มี hobby อะไรมากมายงั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็ช่วยเหลือองค์กร นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องเรียนรู้ จากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับว่าต่อให้เราประสบความสำเร็จเยอะแค่ไหน เราก็ยังต้องลุกขึ้นมาทำงานนะครับเพราะชีวิตจะมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำงานแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับเพราะยังมีลูกทีมอีกเยอะมากที่เขาเดินตามเรามานะครับ โอเคก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสุดท้ายสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเวลาเรา recruit คนนะครับคนใหม่เนี่ย นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเข็มสั้นเข็มยาวเขาตรงกัน แล้วหรือยังคืออยู่ที่ 12 นาฬิกาแล้วหรือยังแปลว่า timing มันได้ นะครับแปลว่ามันสุกงอมแล้วเขาเบื่องานเขาอยากเปลี่ยนแปลงและนั่นแหละคือเข็มสั้นเข็มยาวตรงกันนะครับแปลว่าเขาก็ อยากจะหาอะไรทำและนั่นแหละครับคือจุดที่ ถ้าเรายังทำธุรกิจอยู่แล้วเราประสบความสำเร็จเราก็สามารถจะ recruit เขาเข้ามาทำธุรกิจได้แน่นอน นะครับก็ โอเคอัปเดตนิดนึงนะครับตอนนี้เรามีการปรับโครงสร้างนิดนึงเรื่องของการ training เพื่อให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ ในวันจันทร์นะครับเราจะเลื่อน BDM Upgrade ของเรานะครับไปเป็นวันอังคารตอนเย็นนะครับเนื่องจากบริษัทจะทำ training ในวันอังคารอยู่แล้วเรื่องของสินค้านะครับ ตอน 6:30 น.นะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์ตอนเย็นก็จะเป็นช่องว่างที่ทุกคนสามารถไปประชุมทีมย่อยของตัวเองได้นะครับจะจัดกลุ่มย่อยๆวางแผนต้น week กันนะครับแล้วเรามา training กันในวันอังคาร BDM Upgrade จะเลื่อนมาเป็นวันอังคาร นะครับในทุกๆเย็นตอน 2 ทุ่ม นะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับในวันพรุ่งนี้ตอน 2 ทุ่มนะครับ BB ยังมีเหมือนเดิมนะครับในวันพุธนะครับ แล้วก็วันเสาร์ก็จะมี Coffee Meeting เหมือนเดิมนะครับก็ย้ำนะครับ BDM Upgrade ในวันจันทร์จะถูกเลื่อนไปเป็นวันอังคาร